สวัสดีครับ คลิปของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะฮะ คลิปนี้นะฮะ ผมจะบอกทีเด็ดในแง่ของ keyword ให้กับเพื่อนๆดูเลยว่า คุณจะประสบความสำเร็จในการตัดขาคู่แข่งอย่างไรได้บ้างนะครับ เกี่ยวกับคำว่า long tail keyword และอย่าไปเน้นมากกับชื่อแบรนด์ของสินค้านะครับ เพราะว่าบางครั้งลูกค้าเข้ามาหาเนี่ย เขาไม่ได้เน้นเรื่องแบรนด์อะไรเลยในโลกออนไลน์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองคิดดูแต่ว่าก่อนจะไปเข้านะฮะคลิปนะฮะขายของนิดนึงนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay amazon หากเพื่อนๆคนไหนสนใจเรียนนะครับ ติดต่อได้ที่ 0661599399 นะครับ Line @oatonline นะฮะ สนใจกันได้นะ ปีนี้นี่คนเรียนน้อยลงเยอะเลยครับ จากสมัยก่อนนะฮะหายไปหมดเลยนะฮะ ยิ่งเจอโควิดไปนี่แบบบอกว่าคอร์สมันแพง แต่บางคนก็เรียนไปแล้วบอกว่าถูกเพราะอะไรคืนทุนเร็วนะฮะ เดือนเดียวได้ตังค์คืนแล้วอะไรประมาณนี้บางคนนะที่เขาทำมาอยู่แล้วนะ แต่คนที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ผมว่าสัก 3 เดือนถ้าคุณตั้งใจจริงๆเนี่ยคืนทุนแน่นอน แล้วก็ปัจจุบันเรามีกลุ่มบิวด้วยกลุ่มบิวก็คือแบบ โรงเรียนปุ๊บเข้ามานะรุ่นพี่จะมาอวดเลยโอ้ยผมขายได้ ผมขายได้รุ่นน้องก็มาโชว์กันผมลงแล้วครับ ผมลงแล้วครับวันละชิ้นวันละชิ้นวันละชิ้น ตั้งเป้าไป 3 เดือนคืนทุนแน่นอนนะครับ ebay amazon นะครับ สนใจก็ติดต่อที่ line @oatonline นะฮะหรือโทร 0661599399 เข้ากันเลยฮะเกี่ยวกับเรื่อง keyword เป็นกันไหม เหมือนบางทีอะครับ คุณเข้ามาในเว็บช้อปปิ้งอะฮะ อย่างเงี้ย คุณยังไม่รู้จะซื้ออะไร คิดภาพนะครับ คิดภาพนะ คุณยังไม่รู้จะซื้ออะไร นะครับ อ่ะ Shopee เป็นไรวะพี่ทำไมช้าจังโอเค นะ คุณไม่รู้จะซื้ออะไร คุณก็พิมพ์ไปเลย ยาสีฟัน แล้วก็ไอเนี้ย มันก็จะ guideline ครับ บางทีมีอันนี้เห็นไหมฟอกฟันขาวเห็นไหม ไม่มียี่ห้อเลยเห็นไหม แล้วมันมียาสีฟันอะไรที่มันทำให้ฟันขาว มันก็มีคนมาขายของว่านี่นะ คุณก็ไปเลือกกัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดคืออะไร ในการจะขายของเนี่ย บางครั้งนะครับอ่ะใช่ไอ้ยี่ห้อก็ส่วนหนึ่งเพราะคนก็ ชี้เป้าละเคยซื้อแบรนด์นี้เขาก็อยากซื้อแบรนด์นี้ อันนั้นส่วนหนึ่งนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือบางครั้งคนมีปัญหาครับ คนมีปัญหา อยากผิวขาวฉันยังไม่รู้จะซื้อยี่ห้ออะไร ก็เข้ามาดูก่อนว่าใครอวดใครโฆษณาได้ก็ได้ เพราะฉะนั้น เทคนิคในการเอา keyword อีกอันหนึ่งก็คือเอาคุณคิดนะ ใน Shopee มันบอกป่าว่า search เจอกี่ชิ้นเนี่ย มันไม่บอกอ่ะ บอกไหมว่าเจอกี่ชิ้น ใน Shopee ไม่บอกมาผมมาดูตัวอย่าง eBay กันเลยดีกว่านะครับ eBay เนี่ย กลุ่มหนึ่งแต่นี่แบบมันกว้างเกินนะฮะ คนก็เข้ามาหาว่า toothpaste ฉันอยากขายยาสีฟัน ซึ่ง ถ้าใครจะขายยาสีฟันน่ะ keyword นี้ต้องมีแน่นอน แต่ทุกคนมันมีอะคุณ ประเด็นอะ keyword เนี้ยคน 70,000 ได้แน่ๆอยู่แล้วประตูนี้นะ แต่ถ้าเราแบบเฮ้ยฉันอยากได้ long tail keyword ที่มัน มีอะไรได้อีก มันจะมีอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ผมตอนแรกผมก็พิมพ์ toothpaste อะ ใน eBay suggest มันก็ขึ้น squeezer ไอ้นี้เป็นเหมือนที่บีบอะมันไม่ใช่ยาสีฟันผมก็ข้ามไป ผมดูไปเรื่อยๆเนี่ย จนเจอ Fluoridex อะไรไม่รู้ FLU นะฮะ เนี่ยผมก็เจอ FLU เห็นไหมมาละ นี่คือ Fluoridex R O R I D E X เลย อ๋อ แล้วมันมี Fluoride ฟรีด้วย แต่สรุปผมก็ไปแปลนะครับ และไอ้นี่แปลว่าอะไรนะครับ ในแปล ซึ่งมีคน search เลยนะครับ มันก็คือยาสีฟันฟลูออไรด์นั่นแหละ แต่เป็นอีก keyword หนึ่ง เดี๋ยวคุณดูอะไรนะครับ keyword toothpaste เนี่ย คู่แข่ง 70,000 นะฮะ ขายได้ 16,000คุณดูนะ 16,792 เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คุณดูนะ 16,792เฮ้ย มันต้องเอา 16,792 หาร 16,792 นะครับ หารด้วย 70592 เปอร์เซ็นต์ในการขายได้ 23% นะครับ ทุกคนมีคู่แข่ง keyword นี้ทุกคนมีหมด แต่ พอคุณเช็คแล้วไอ้ฟลูออไรด์อ่ะยาสีฟันคุณก็ฟลูออไรด์ด้วยนี่ ใช่ไหม ก็เปลี่ยน keyword ยาสีฟันฉันวันนี้ผมก็ลงสินค้านะฮะ ยาสีฟันฟลูออไรด์ คู่แข่งเหลือ 17,000 แต่การันตีครับ keyword นี้มีคนหาครับ แล้วเดี๋ยวเล่นคำฟลูออไรด์อีกอันนึงก็ได้ ฟลูออไรด์ฟรี นะครับไอ้นี่คนไทยน่าจะ search นะฝรั่งไม่รู้ search จริงเปล่านะฮะยี่ห้อหรือถ้าเกิดคนใช้แล้วนะครับ none ก็มีแต่ถ้าใครไม่มีคงไม่ใส่ none นะครับ แต่เราจะเอาฟูโอริเด็กก่อนฟูโอริเด็กเนี่ยผมเชื่อเลยว่าคนไทยหลายๆคน ไม่ได้ใช้ keyword นี้ครับ แต่มีฝรั่งครับ search keyword นี้อยู่ที่ 17,000 เห็นไหมคู่แข่ง 70,000 ลดเหลือ 17,000 หายไปเยอะเลย ถ้าเรามี keyword นี้เราก็ดักลูกค้าได้อีกคนหนึ่งก็คือ 17,800 นะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าแล้วโซใน keyword นี้เท่าไหร่คุณดูเลยนะ มหัศจรรย์มากครับ 6963 เอาใหม่นะ ผมก็เอา 6963 ดูเปอร์เซ็นต์ที่ออกนะครับ เห็นไหมถ้าคุณเก่ง keyword นะครับ หารด้วย 17801 เปอร์เซ็นต์ไอโอกาสในการที่คุณจะขายสินค้าเนี่ยโตขึ้นมาถึง 39 หรือ 40% ทีเดียว ข้อดีของ keyword ที่ลูกค้าหาหรือ long tail keyword ไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเกิดมันมีเนี่ย หรือคำนี้เทมfull online free สมมติคำนี้เห็นไหม อีกคำหนึ่งอ่ะสมมติอีกคำหนึ่งไอ้นี่ 40% แล้วนะ full online นี้นะ back กลับไป คำนี้ก็มีคนค้นหา เอาเฮ้ยทำไมมันเป็นเด็กอ่ะ ฉันจะหา full online free long tail นะยาวขึ้นเหลือ 6,200 นะครับ บางทีคู่แข่งไม่รู้ไงเราใช้คำนี้นะฮะเรามีคำว่า full online แต่มีคำว่าฟรีด้วย ขายได้ 2,391 อีก keyword หนึ่งดูนะ 2391 นะครับ 2391 หารด้วย 6297 keyword นี้ได้ โอกาสในการขายได้ก็สูงถึง 98% และตัดคู่แข่งออกไปได้มหาศาล นี่คือ long tail keyword ผมบอกเลยนะ ถ้าใครเข้าใจเรื่อง keyword และ long tail keyword นะ เห็นคลิปนี้ต้องบ้าคลั่งอ้าวมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แล้วคุณก็ทำ long tail keyword แบบนี้นะครับ ด้วย keyword ที่มีคน search จริงๆ ต้องเช็คแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเช็คด้วยนะครับ มันแปลว่าอะไร บน eBay มันคือสินค้าเราหรือเปล่า ถ้าใช่ คุณสามารถเอาคำพวกนี้ ไปเป็น keyword และมันจะคำว่า toothpaste เราก็ยังมีไม่เป็นไรไอ้คน search 70,000 ฉันก็ยังสู้ แต่ฉันมี long tail keyword ที่ตัดขาคู่แข่งไม่พอครับ ใน long tail keyword บางคำพอคู่แข่งหายไปเยอะเลย เปอร์เซ็นต์ในการขายได้มันสูงขึ้นด้วย เพราะเหตุฉะนี้แหละครับ ทำไม คนที่เก่งเรื่อง keyword โดยที่ไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษเลย ไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษได้ แค่คุณมีเครื่องมือดีๆ ที่มันบอกมีคำว่าอะไร หรือ keyword plan อย่างเงี้ยมันบอกคำว่าอะไร เนี่ย toothpaste แล้วก็ไปลองมันก็จะมี keyword long tail keyword ไอ้พวกนี้ก็เป็น long tail keyword ทั้งนั้นเลยที่ keyword planner แต่ keyword planner มันเป็น keyword ของ Google ต้องไปเช็ค ที่ eBay ด้วยว่าคำคำนี้มันขึ้นจริงหรือเปล่า ถ้ามันขึ้น แล้วคุณเอามาเป็น keyword ของคุณ ผมกล้าพูดเลยครับว่า วันนี้ eBay ยอดที่คุณขายอยู่นะครับ แล้วคุณค่อยๆ ปรับ keyword คุณจะเตอเนี่ยคุณยอดขายของคุณนะครับ จะโตแบบก้าวกระโดดรายได้ eBay ของคุณจะขายได้ดีมากขึ้น เช่น เพื่อนๆที่ขายอยู่ในกลุ่มของ oatonline eBay ครับ นี่สอนกันฟรีๆเลยนะครับ ไม่กงไม่กักอะไรเลย ขอให้คุณเข้าใจในเรื่อง long tail keyword เท่านั้น ส่วนเพื่อนๆในกลุ่มนะฮะ ผมบิ้วขนาดนี้แล้ว กลับมาให้ลงขายทุกวันแล้วนะฮะ ยิ่งคุณเข้าใจเรื่อง keyword มากขึ้น เดี๋ยวคลิปนี้จบนะ ถามคุณเจเลย ช่วงนี้ปั้นคุณเจหน่อยว่าไอ้ที่ผมพูดเนี่ย คุณเจทำหรือยัง ถ้าทำแล้วตัวนี้ใช่ไหม ที่ทำให้คุณเจขายดียิ่งขึ้น จาก 30,000 เป็น 300,000 ภายในเดือนเดียว และถ้าเกิดทุกคนเข้าใจอย่างนี้ ทุกคนมีเครื่องมือขนาดนี้ ขยันหาของ ขยันหา keyword วิเคราะห์ keyword ที่ดีที่สุด ขยันลงวันละชิ้น 2 ชิ้น ผมกล้าพูดเลยครับ ขายดีแน่นอน อ่ะส่วนเพื่อนๆนะครับ ที่ไม่ได้ลงเรียนก็ไม่เป็นไรศึกษาไปจากคลิปของ oatonline ดูฟรีๆได้ เราไม่มาอยู่แล้วครับ แต่ฝากคอมเมนต์นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับ oatonline นิดนึง นะครับแหมเป็นกำลังใจให้กับเรานะฮะ เราเข้ามาดูข้อมูลวิเคราะห์ของ oatonline ทุกวันฮะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามา ดูเป็นยังไงบ้างภายใน 28 วันที่ผ่านมายอดวิวเป็นยังไง ชั่วโมงการดูเป็นยังไงนะฮะ ส่วนรายได้ขำๆนะฮะ เดือนละ 400-500 บาทนะฮะรายได้จาก YouTube ไม่ซีเรียสนะครับ ความคิดเห็นทุกๆความเห็นนะครับ ผมก็อ่านเพื่อนๆหมดเลยช่องเราความเห็นน้อยฮะ สามารถที่จะมีวันละคอมเมนต์2คอมเมนต์ ผมสามารถที่จะเข้ามานะฮะตอบได้ทุกคนเลยนะครับ แต่คุณธนกิจตอนนี้ผมรู้แล้วเรียนผมรายได้ดีด้วย มาทักแค่นี้ดูเดนเนี่ยถุงเงินดอลลาร์เยนโอ้ ไอคนนี้ขายดีนะผมบอกเลยถ้าใครได้คุยนะ ถ้าใครไปเจอว่าเขาคือใครบน Facebook บนไลน์นะรับรองมันนะฮะ อ่ะ ก็ฝากนะฮะคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม เรียนไม่เรียนไม่ว่าแต่ถ้าใครสนใจเรียน 0661599399 หรือคลิกเพิ่มเพื่อนใน LINE นะครับใน LINE นะฮะหรือเข้าหน้าเว็บไซต์ oatonline.com คลิกเพิ่มเพื่อนทางมือถือนี่กดปุ๊บเด้งมาใน LINE แอดปั๊บเลยคุยกับเราสอบถามได้ทันทีโทรฟรีใน LINE ด้วยนะครับ แต่ <coughs> ก็จะพูดนี้จามเลยก็คนนี้ไม่เรียนไม่เป็นไรกด Subscribe ก็ได้นะฮะ Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะฮะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ